ในเอกสารสิทธิ์หนึ่งใบมีพื้นที่อยู่ ยี่สิบ ไร่ เราปลูกทั้งข้าว ปลูกทั้งอ้อย สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ในชื่อคนคนเดียวเต็มพื้นที่ ยี่สิบ ไร่เลยไหม หรือในหนึ่งแปลงสามารถแบ่งกันขึ้นทะเบียนได้ไหมนะคะ ขอแยกเป็นสองอย่างอย่างนี้ค่ะ อย่างแรกก็คือ หนึ่ง คนสามารถขึ้นทะเบียนได้เต็มพื้นที่ ยี่สิบ ไร่เลย ตามที่เราปลูกจริงก็คือปลูกข้าว สิบ ไร่ ปลูกอ้อย สิบ ไร่ ในชื่อคนหนึ่งคนสามารถทำได้อีกหนึ่งกรณีเราจะแบ่งกันขึ้น แต่ต้องอยู่คนละบ้านเลขที่ หนึ่งคนแจ้งขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว สิบ ไร่ อีกหนึ่งคนอยู่คนละบ้านเลขที่แจ้งขึ้นทะเบียนปลูกอ้อย สิบ ไร่ รวมพื้นที่แล้ว ยี่สิบ ไร่ พื้นที่ไม่ทับซ้อนกัน สามารถแบ่งกันขึ้นทะเบียนได้นะคะ แต่ที่อยากจะแนะนำก็คือ ในพื้นที่นั้นใครเป็นผู้ทำการเกษตร ใครเป็นคนลงทุน แนะนำให้คนคนนั้นเป็นคนขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ เพราะกรณีมีการช่วยเหลือคนที่เป็นคนลงทุนและเป็นคนขึ้นทะเบียนจะได้รับเงินช่วยเหลือได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการที่รัฐบาลให้ความช่วยเหลือนะคะ